ลุงซานต้า สวัสดีมนุษย์ที่เล่นเกมเป็นงานอดิเรกทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสรุปการลงดัน Lv70 Ruina Station หรือว่าดันรถไฟ เป็นการลงแบบไม่มีพรีเมียม ไม่มีอะไรทั้งสิ้น และก็ไม่มีเงินด้วยในตอนนี้ จะลงสัก ห้าสิบ รอบเพื่อให้ดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง จะได้กำไรไหม เดี๋ยวตามไปดูสรุปกันเลย หินออฟเขียว สามสิบสอง เม็ด ศูนย์จุดสาม เอ็ม หินออฟม่วง สิบ เม็ด ศูนย์จุดหก เอ็ม หินออฟฟ้า สี่ เม็ด ศูนย์จุดเจ็ด เอ็ม หินบวกเหลือง สามสิบสอง เม็ด แปดจุดศูนย์ เอ็ม หินบวกส้ม ยี่สิบแปด เม็ด เจ็ดจุดห้า เอ็ม หินบวกแดง หนึ่ง เม็ดเท่านั้น ศูนย์จุดสาม เอ็ม ดอกฟ้า หก กอง ศูนย์จุดสี่ เอ็ม ดอกแดง สี่ กอง สามจุดสอง เอ็ม ได้มาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เอ็ม หักค่าใบดัน ห้าสิบ รอบ สี่จุดสี่ เอ็ม กำไรที่ได้จะอยู่ที่ สิบหก เอ็ม ถือว่าน้อยมากเพราะไม่ได้ของแรอะไรเลย ดันนี้เป็นดันที่ลงง่าย ลงค่าเวลา ลงเอาเกรด ลงเล่นๆ ลงสนุกสนุก ผู้เล่นใหม่ ของไม่มีก็ลงได้ ไม่มีเพื่อนก็ลงได้ ได้ไอเทมมากำไรอันน้อยนิดก็ไม่ต้องแบ่งใคร
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงซานต้า เพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไป